สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอรวรรณรักษาผลนะคะทีมงานรักบ้านเกิด .com ค่ะวันนี้เราลงพื้นที่นะคะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงแพะบ้านท่าฉางนะคะที่ตำบลเหงาอำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะเราจะมาพูดคุยกับคุณอนงค์แท่นแก้วนะคะซึ่งเป็นประธานกลุ่มนะคะแล้วก็มีประสบการณ์ในการเลี้ยงแพะมากว่า 20 ปีค่ะและก็ท่านจะมาแนะนำนะคะเทคนิคในการดูแลจัดการแพะเมื่อเกิดอาการเกร็งจะมีวิธีการดูแลจัดการอย่างไรค่ะซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะคะคุณอนงค์ยินดีที่จะเผยแพร่บนเว็บไซต์รักบ้านเกิด .com นะคะสวัสดีค่ะคุณอนงค์นะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะอันนี้ก็ท่านจะมาแนะนำนะคะวิธีการในการ สังเกตแล้วก็ การดูแลแพะนะคะให้เกิดไม่ให้เกิดภาวะการเกร็งนะคะซึ่งสาเหตุหลักที่แพะเกร็งเนี่ยเกิดจากอะไรคะ
ความเครียดครับ
เป็นความเครียดนะคะค่ะ
ครับ ความเครียดของแพะ
ค่ะ
และความเครียดแล้วบางทีมันอาจจะตกใจ
ตกใจ
เยอะแล้วก็อาจเป็นโรคเกร็งได้ครับ
ค่ะ ในการเลี้ยงแต่ละครั้งเนี่ยเกิดเจออาการแบบนี้บ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยครับผม
ค่ะก็คือ เหมือนว่าฝนตกแดดออกหรือว่าฤดูฝนอะไรอย่างเงี้ยก็มีผลกระทบไหมคะ
ฝนตกไม่กระทบครับผม
ค่ะ
ส่วนมากมันจะอากาศร้อนเยอะครับมันจะเครียด
อากาศร้อนอ๋อก็เกิดจากเมื่ออากาศร้อนก็นำไปสู่ภาวะความเครียดใช่ไหมคะแล้วคุณลุงอนงค์มีวิธีการ
ครับผม
ดูแลป้องกันหรือว่ารักษายังไงบ้างคะ
ผมก็ใช้วิธีรักษาคือผงฟูเนี่ยผม
ค่ะผงฟูอันนี้ก็คือเป็นผงฟูที่ใช้ทำขนมอย่างนี้เหรอคะ
ครับ
ค่ะใช้ปริมาณเท่าไหร่คะ
1 ช้อนโต๊ะ
1 ช้อนโต๊ะอีกอันนึงค่ะ
ครับผม1 ช้อนโต๊ะครับผม
ค่ะกะประมาณเอาประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะคะค่ะน่าจะได้แล้วค่ะแล้วก็ใช้ผสมกับ
ครับผม ต่อน้ำสี่
น้ำเปล่านี้นะคะ
ครับน้ำเปล่าหนึ่งต่อตัวน้ำเปล่า400
400 มิลลิลิตร
ครับผม
ค่ะค่ะผสมกันตามนี้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ หลังจากนั้นเราวิธีการที่จะให้แพะกินยังไงคะฉีดหรือว่าให้ดื่มใส่ในน้ำอะไรแบบนี้
เราก็ ผสมแล้วก็เอาไปขอครับผม
อ๋อคือเอาไปกรอกในปากของแพะได้เลย
ครับใช่ครับ
ค่ะ เราจะสังเกตยังไงคะว่าแพะเกิดอาการเกร็งจะมีลักษณะอาการยังไง
เพราะมันแต่ก่อนจะเก่งเนี่ยมันก็จะ ชักครับผม
จะชักก่อนแล้วก็
ชักแล้วก็เกร็งแข็งมาทั้งตัวครับผม
ค่ะก็คือเราต้องรีบให้กินนะตอนนั้นเลย
ครับใช่
ค่ะแล้ว ต้องให้กินกี่ครั้งนะคะ
ต่อเนื่องครับ
กินต่อเนื่องค่ะก็คือหมายถึงว่าสังเกตว่าอาการเริ่มดีขึ้นก็ให้หยุดกินอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับ ต่อเนื่องแล้วเราก็มียาบำรุงเสริมด้วยครับฉีดยาบำรุงเสริมด้วย
อ๋อก็คือมีฉีดยาบำรุงเสริมด้วยแล้วแต่การดูแลนะคะ
ครับ ครับผม
ในส่วนนี้ ได้ใช้สูตรนี้มานานหรือยังคะ
ผมใช้มาหลายปีแล้วครับ
ก็หลายปีก็คือว่าได้ผลนะคะหลังจากที่ใช้สูตรนี้ก็คือ
ครับผมเกษตรกรที่ผมแนะนำก็เอาไปใช้กันรับได้ผลดีครับ
ได้ผลดีนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็จะไป
ครับผม
สาธิตกันให้ดูว่า ให้แพะกินยังไงนะคะค่ะ
ครับ
จากที่เราได้ส่วนผสมนะคะผงฟูกับน้ำเรียบร้อยแล้ว วิธีการที่เราให้แพะกินให้กินยังไงคะคุณลุงคะ
ก็ต้องตะแคงปาก
ตะแคงปากลักษณะนี้คะ
คอครับ ก็เอา
ตะแคงคอ
คอแล้วก็เอาขวด
ขวด
เย็นเข้าปากครับผม
ค่ะเข้าทางฝั่งนี้นะคะสาเหตุที่ให้กินลักษณะเข้าทางฝั่งนี้ก็คือหมายถึงทางแก้มเนี่ยค่ะเพราะอะไรคะ
นะครับ ครับทางแก้มถ้าเราผ่าหยด
ให้ทางตรง
ทางตรงมันจะ
สำลักใช่ไหมคะ
สำลักครับผม ครับผม
อ๋อถ้าออกทางเข้าทางแก้มฝั่งนี้ก็คืออาจจะรับประทานได้คล่อง
คล่องกว่า
ค่ะก็ ถ้า หลังจากที่ให้ทำแล้วก็ต้องสังเกตอาการดู
ดูแลอาการว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าอาการดีขึ้นเราก็ หยุดแล้วก็ฉีดยาบำรุงเสริมด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะแต่ว่า ถ้าไม่ดีขึ้นก็ยังให้ต่อไปนะคะ
ครับผม
ค่ะข้อมูลเหล่านี้นะคะสามารถไปคลิกดูคลิกชมกันได้ที่เว็บไซต์ rakbankerd.com ค่ะวันนี้นะคะคุณลุงอนงค์แท่นแก้วแล้วก็อรวรรณรักษาผลต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ